ห้องแอฟริกาค่ะ อยู่ British Museum นะคะครูป้อมอยู่ British Museum เอ่อพิพิธภัณฑ์อังกฤษค่ะ ในลอนดอนนะคะ ห้องนี้ เราก็ได้มาเห็นอะไรที่มันแปลกตามากๆเลย เพราะว่าน้อยคนเนี่ยจะได้ไปแอฟริกาครูป้อมไปแอฟริกามาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากเท่านี้ วันนี้มีความรู้สึกว่าหลังจากที่มาครั้งสุดท้าย เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย British Museum เนี่ยพิพิธภัณฑ์อังกฤษเนี่ยเขาพัฒนาทุกอย่างเลยค่ะ เขาพัฒนาทุกอย่าง ทั้งห้องจัดแสดง แล้วก็เรื่องของการให้อำนวยความสะดวก กับคนที่มาดูอะค่ะ คือเขาจะมีแต่ละที่จะมีที่นั่งพักให้ให้ให้คนพัก แล้วก็บางที่เนี่ยที่เป็นบันไดเนี่ยก็จะมีเป็นอุปกรณ์สำหรับคนที่มารถเข็นนะคะ มีความรู้สึกว่าโอ้ที่นี่มาทีไรเขาก็มีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ซึ่งก็ต้องชื่นชมนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีการเก็บค่าเข้า แต่น่าจะได้รับการอุปถัมภ์อุดหนุนจากคนที่เห็นคุณค่าของศิลปะ เพราะว่าที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานสำหรับเนี่ยค่ะประวัติศาสตร์อะไรทั้งหลายที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณค่า ฉะนั้นใครที่มาอังกฤษนะคะ มาลอนดอนที่นี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ พลาดไม่ได้เลยเป็นสถานที่ที่ครูป้อมแนะนำนะคะ
Wow. It's called Cradle to Grave.
รายงานจาก ห้องแอฟริกาค่ะ British Museum ลอนดอนค่ะครูป้อมคนนางฟ้าสอนพัฒนาตัวเอง เอ็น แอล พี